ครับแล้วการนี้ครับกระผมขอเรียนเชิญครับท่านธวัชชัยตราการกสิกิจครับปลัดอำเภอนาตาลครับหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองครับรักษาการราชการแทนนายอำเภอเกียรติขึ้นกล่าวต้อนรับในวันนี้ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือครับ
เรียนท่านรอง สมภพภูสมปองรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี กับผมนายธวัชชัยตการกสิกิจปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง รักษาราชการแทนนายอำเภอนาตาล ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ กับผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเกี่ยวกับอำเภอนาตาลพอสังเขปดังต่อไปนี้ อำเภอนาตาลมีระยะทางห่างจากจังหวัดอุบลราชธานีประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรแบ่งการปกครองเป็นสี่ตำบลหกสิบสี่หมู่บ้าน มีองค์การบริหารส่วนตำบลสี่แห่ง มีสถานที่สำคัญที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวและโบราณสถานคู่บ้านคู่เมือง คือวัดพระโตบ้านปากแซง เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ปางมารวิชัยซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของประชาชนชาวไทยและชาวสปป.ลาว และยังมีจุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแซงซึ่งเป็นสถานที่สำคัญด้านการค้าและการท่องเที่ยวระหว่างประเทศทั้งฝั่งไทยและสปป.ลาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเชื่อมโยงการเดินทาง และการขนส่งระหว่างประเทศ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยวและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ชายแดนได้อย่างยั่งยืน และการก่อสร้างแพขนานยนต์แห่งนี้
จังหวัดอุบลราชธานีขึ้นร่วมกล่าววัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านภพภูสมปอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านเจ้าแขวงสาละวัน ท่านเจ้าแขวงเวียงจันทร์ ท่านเจ้าแขวงจำปาสัก นายธวัชชัย ตะกสิกิจปลัดอำเภอ รักษาการแทนอำเภอนาตาล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะลาน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายรัฐนินเตชะชัยสิทธิ์ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ขอกราบเรียน วัตถุประสงค์ของการจัดพิธีเปิดแพขนานยนต์บ้านปากแซงในวันนี้ มีเป้าหมายสำคัญเพื่อส่งเสริมพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมทางน้ำ ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจ ของพื้นที่ชายแดน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และสนับสนุน